รีวิวแอปเปิลห้าแบบ แบบไหนจะโดนใจที่สุดไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกอย่างพันธุ์ Dazzle ค่ะ มาจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ผลของเขาเนี่ยจะมีสีแดงปนเหลืองสดใสแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาผ่าดูข้างในกันค่ะ เนื้อด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนวลแบบนี้ แล้วก็ดูมีความชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ จะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะคะ แต่กลิ่นจะไม่แรงมาก จะเป็นกลิ่นหอมแบบจางๆค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาตินะคะมีความหวานฉ่ำมากนะคะ กัดไปคำแรกนี่คือกรอบสุดๆ หวานไม่ติดเปรี้ยวเลยนะคะ แล้วก็กินแล้วเนี่ยมีความสดชื่นคล้ายกับกินแตงโมเลยค่ะ ตัวต่อไปคือ Apple Soluna ค่ะ มาจากประเทศออสเตรเลีย โดดเด่นมากๆกับสีแดงเบอร์กันดีแบบนี้ค่ะ เนื้อด้านในนะคะก็จะเป็นสีขาวอมครีมแบบนี้เลยค่ะ อืม กลิ่นหอมเลยค่ะ ตัว Soluna นะคะจะมีความกรอบและฉ่ำเหมือนกับตัว Dazzle เลยนะคะ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ตัว Soluna เนี่ยจะมีความหวานอมเปรี้ยวค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นที่ไม่ชัดเท่ากับตัว Dazzle ค่ะ ตัวที่สามเป็นสายพันธุ์ฟูจิค่ะ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ผลของเขานะคะจะเป็นสีแดงสลับเหลืองแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีผลที่ค่อนข้างกลมใหญ่ เนื้อข้างในนะคะจะเป็นสีขาวอมครีมแบบนี้ค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แค่หั่นก็รู้แล้วนะคะว่ากรอบมากแล้วก็ดูจุยซี่มากเลยค่ะ อิงเนี่ยให้ตัวนี้เนี่ยหวานที่สุดเลยค่ะ เวลาเคี้ยวนะคะ ความหอมเนี่ยจะตีขึ้นจมูกเลยค่ะ แล้วก็กรอบมากๆ ใครที่ชอบความหอมความหวานแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยต้องลองตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปคือ Envy ค่ะ จากประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ เป็นผลสีแดงแล้วก็แทรกลายสีเหลืองแบบนี้ค่ะ เนื้อด้านในนะคะจะเป็นสีขาวครีมแบบนี้ค่ะ อืม ตัวนี้กลิ่นหอมชัดที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน ตัวนี้อิงให้คะแนนเต็มเลยนะคะ เขาจะมีความหวานฉ่ำกว่าทุกตัวที่ผ่านมา มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ตัวสุดท้ายกับสายพันธุ์ Granny Smith ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าแอปเปิลเขียวนั่นเองค่ะ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรเลีย มีผลที่ค่อนข้างกลมเลยนะคะ เขาจะมีเปลือกสีเขียวค่อนข้างบาง แล้วก็เนื้อด้านในเนี่ยจะเป็นสีขาวแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ กลิ่นค่อนข้างชัดเลย กลิ่นจะออกไปทางสดชื่นสดชื่นหน่อยค่ะ อืม ตัวนี้เปรี้ยวเลยนะคะ ใครที่ชอบผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยอิงแนะนำเป็นตัวนี้เลย เนื้อของเขานะคะจะมีความเนียนละเอียดนะคะ แล้วก็ความกรอบเนี่ยจะไม่เท่ากับตัวอื่นๆนะคะ ใครที่ชอบผลไม้รสเปรี้ยวๆเนี่ยขอแนะนำเป็นสายพันธุ์นี้เลยค่ะ ชิมครบกันแล้วนะคะกับแอปเปิลทั้งหมด ห้า สายพันธุ์ ใครอยากลองแบบไหนสามารถสั่งได้ที่ Villa Market Super App เรามีให้ครบทุกสายพันธุ์ให้คุณได้เลือกชิมในแบบที่ชอบค่ะ ดาวน์โหลดได้บน App Store และ Play Store